มาค่ะมาดูกันว่าวันนี้จะต้อง อะไร สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับหวยพารวย เลขเสี่ยงโชคเลขนำโชคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องซื้อเลขแบบไหนแนวไหนที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภและรวยในวันนี้แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้เพื่อเป็นคลิปดีๆแบ่งปันส่งต่อให้คนอื่นแล้วก็อยากให้รู้ว่าแก้วรักทุกคนนะอยากให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ฉะนั้นถ้าเราปรารถนาดีต่อใครมันก็จะเป็นผลดีคุณเองก็ควรส่งคลิปนี้ให้คนอื่นด้วยเพราะคนอื่นก็จะได้รวยไปกับคุณนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าใครอยากจะดูดวงกับหมอแก้วยินดีค่ะกด subscribe ช่องนี้ได้เลยนี่เอ้ยไม่ใช่กดโทรหาแก้วเบอร์นี้ได้เลยนะคะศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สองย้ำค่ะศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้กลุ่มไหนที่ควรซื้อกลุ่มไหนที่ควรงดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแก้วขอพูดกลุ่มที่งดงดเสี่ยงโชคในวันนี้อยู่สองกลุ่ม แต่ถ้า ดื้อจะเล่นก็อย่าว่ากันเพราะมันมีเกณฑ์ถูกน้อยนะ วันแรกก็คือวันจันทร์วันจันทร์นี่คือไพ่ความไม่เที่ยงจริงๆวันนี้วันจันทร์แก้วควรให้งดแต่ถ้าดื้อจะเล่น จะดื้อจะเล่น นะแนะนำว่า ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญเดี๋ยวบ่ายเนี่ยแก้วไปประชุมเสร็จแก้วจะไปทำบุญโลงศพ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะจ๊ะแต่ย้ำนะคะ ว่างดได้งดแต่ถ้าจำเป็นต้องเล่นก็ซื้อเล่นทำบุญเลขทำบุญแล้วกันคนวันจันทร์ แล้วก็ส่วนคนวันอังคารก็ควรงดซื้อเหมือนกันเพราะอันเนี้ยมันจะแบบเหมือนวันนี้วันอังคารจะอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายซื้อไปมันก็จะไม่ค่อยถูกยกเว้นคนวันอังคารแก้ตัวเองทำให้อารมณ์สดใสสดชื่นมองโลกในแง่บวกนะคะมันจะได้เปลี่ยนจากร้ายไปเป็นดีแล้วเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอังคารนะคะก็คือเลขเกี่ยวกับความสุขเป็นการแก้เคล็ดอะไรที่มันแย่ๆร้ายๆอย่างเช่นเราจำได้ว่าวันนี้วันเกิดลูกเราเรามีความสุขที่สุดวันนี้วันเกิดคนรักเราหรือวันที่แฟนเราแต่งเราแต่งงานกับแฟนซื้อเลขที่มันเป็นความสุขเป็นการแก้เคล็ดแต่ถ้าเป็นไปได้คนเกิดวันจันทร์กับวันอังคารวันนี้ควรงดแต่ถ้าดื้อจะเล่นก็อย่างที่แกบอกนะ โอเคมาดูวันปกติที่ควรซื้อบ้างนั่นก็คือวันอาทิตย์ได้ไพ่พญาพาลีจากปูทศกัณฐ์นะคะวันนี้อย่าลังเลให้มั่นใจหนักแน่นแล้วซื้อเลยเอาเลขที่เมื่อวานซื้อวันนี้จะเป็นเลขนำโชคให้คุณถ้าเมื่อวานไม่ได้ซื้อเป็นงวดที่แล้วที่ซื้อเลขอะไรซื้อเลขเดิม ย้ำว่าวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเดิมแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองคุณจะถูกหวยค่ะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะย้ำแล้วนะเคลียร์นะ ว่าต้องซื้อเลขงวดที่แล้วหรือวันที่แล้วที่ซื้อไปแล้วมันไม่ถูกวันนี้มันจะกลับมาออกขอให้แค่มั่นใจตัวเองค่ะ ส่วนคนวันพุธได้เทพจันทร์แนะนำว่าให้ซื้อเลขเพื่อนผู้ชายหรือพี่ชายคนสนิท หรือแฟนก็ได้แต่ถ้าเป็นไปได้ให้เอาเพื่อนคนสนิทพี่ชายคนสนิทก่อนนะคะคนวันพุธเพราะว่าวันนี้คนวันพุธจะได้โชคลาภจากผู้ชายก็เลยแนะนำแต่ถ้าคุณมีเพื่อนชายคนสนิทคุณซื้อได้ถึงจะมีนิสัยเป็นสาวก็ไม่เป็นไรค่ะ ย้ำคนวันพุธให้ซื้อเลขพี่ชายเพื่อนชายคนสนิทจะได้โลกได้โชคได้ลาภจากเขาโทรไปถามเขาว่าเขาชอบเลขอะไรหรือซื้อเลขเบอร์มือถือเขาก็ได้ค่ะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่พระศิวะนะคะวันนี้มีโชคมีลาภเหมือนกันเทวดาครูบาอาจารย์ประทานพรแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคุณในกรณีที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็เอาวันที่ท่านเสียชีวิตวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีเกิดวันเดือนวันเดือนปีที่ท่านเสียชีวิตมาบวกรวมกันแล้วซื้อสำหรับคนวันพฤหัสให้ซื้อเลขคุณพ่อนะคะย้ำวันพฤหัสให้ซื้อเลขคุณพ่อคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ส่วนคนเกิด วันศุกร์และวันเสาร์ศุกร์กับเสาร์แก้วแนะนำว่า ให้ซื้อเลขยานเดินทางยานพาหนะการเดินทางเพราะจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างเยอะนะคะยินดีด้วยย้ำเลขยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคุณนี่จบไปแล้วทั้งเจ็ดวันวันไหนที่แก้วห้ามซื้อแก้วเตือนแล้วนะแต่ถ้าจะซื้อก็แล้วแต่พวกคุณก็ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวบ่ายนี้ค่ะก็จะไปทำบุญลงศพที่วัดหัวลำโพงเพราะมีประชุมแถวนู้นแล้วเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนแล้วก็ช่วยให้ทุกคนขอทุกคนเลยเป็นกำลังใจให้แก้วว่าให้วันนี้แก้วเคลียร์งานให้จบเคลียร์งานให้ได้ถ้าเคลียร์งานได้เคลียร์งานจบพรุ่งนี้เช้า <laughs> จะนั่งเครื่องบินไปวัดเจดีย์ไข่ นะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดมาฝากแต่ต้องเป็นกำลังใจให้แก้วว่าแก้วเคลียร์งานให้จบนะแก้วจะได้เดินทางไปแล้วก็บินไปปุ๊บเคลียร์งานเสร็จกลับหรือไม่อาจจะกลับเช้าวันพุธขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ